สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ พี่ๆทุกท่านครับ ก็ต้องบอกเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เดือดพอสมควรเลย ไม่แพ้กับอากาศณตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับอันมีตัวรถเข้าใหม่ REVO 2.4 ENTRY รถปี 2020 นะครับ warranty ศูนย์ 5 ปี 100,000 โล warranty ล้าน 6 เดือน 10,000 โลนะครับตัวรถเป็นตัวสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับส่วนตัวหน้าแท้เนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจน แล้วก็กรอบตัดหมอกก็จะเป็นตัวสีดำด้านเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวหลอดตัดหมอกยังไม่ได้มีใส่มาให้สำหรับตัวโฉมที่เป็น Entry นะครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวขุมกำลัง 2.4 ดีเซลกันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ ก็จะเป็นตัว 2GD ควบด้วยเกียร์ กระปุกแบบ 6 สปีดนะครับ 2,393 ซีซี 150 แรงม้ากับแรงบิด 343 นิวตันเมตรนะครับ ตัวเครื่องเดิมเลยฮะ แห้งๆเลย สภาพสวยมาก ถ้าเกิดเรานับกันตามอายุตัวรถเนี่ย ก็เท่ากับว่าตัวรถคันนี้อายุ 2 ปี ABS นะครับ แห้งๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวา ตะเข็บด้านซ้าย ตะเข็บด้านขวา คานหน้า น็อตคานหน้า แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอก ใหม่เอี่ยมทั้งคันครับคันนี้ 2.4 ที่เป็นตัวเพลาเดิมตอนนี้คือเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างโตโยต้าเนี่ยคือมันเป็นตัวแบรนด์หลักนะฮะในเรื่องตัวการ service ในเรื่องตัวการ maintenance การดูแลรักษาอารมณ์อะไรนู่นนั่นนี่ราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายหลายๆท่าน และอันเชื่อว่าในหลายๆคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ หรือว่าดูเป็นตัวคลิปนี้ไว้อยู่ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเป็นตัวตู้ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเป็นตัวคู่เลยครับ 1.9 2.4 เพลาเดิมเพลาลอยตีคู่กันมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างคุณผู้ชมบางท่านดูไว้เป็นตัวเลือกทั้ง อีซูซุด้วยแล้วก็รีโวด้วย ตรงนี้มันจะเปรียบเทียบได้ง่ายมาก ถ้าเกิดคุณดูไว้เป็นตัวเลือกที่เป็นรถมือสองแบบนี้ แต่คราวนี้คือมันเป็นตัวรถใหม่ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยทั้งหมดทุกอย่างอันจะเก็บสภาพให้กับลูกค้า ให้ตัวรถคันนี้เนี่ยมันไม่แพ้ป้ายแดงเลย รับประกันกล้าพูดได้เลยนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ 2.4 กันบ้าง เดิมๆนะฮะ แห้งๆนะครับ เพราะว่าอย่างในช่วง step อย่างแรกเนี่ยสมมุติว่าเราจะดูตัวเครื่องว่าเครื่องมีปัญหาอะไรไหมมีการกระตุกกระตกกระตักอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับเพราะนั้นตรงนี้ฟังจากเสียงเครื่องก่อนได้เลยอย่างแรกนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวกำลังอัดกันบ้างนะครับเราดึงตัวกั้นวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีตัวน้ำมันกระเฉาะหรือว่ากระเด็นขึ้นมา เราสันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยครับว่ากำลังอัดตัวเครื่องอาจจะมีปัญหาหรือว่าตัวควันไอน้ำมันลอยขึ้นมาหรือว่าอะไรพวกนี้แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นกันแบบเด่นชัดเลยคือต้องเป็นตัวเศษน้ำมันกระเด็นขึ้นมานะครับแต่ถามว่ามีน้ำมันเครื่องไหมมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมีเยอะหรือว่ามีน้อยแต่ถึงมันจะมีเยอะมีน้อยยังไงถึงมันจะดำหรือว่ามันจะใสเดี๋ยวก่อนออกยังไงตรงนี้อาจก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายให้กับลูกค้าใหม่อยู่แล้วอีกหนึ่งรอบนะครับสวยๆแห้งๆเลยนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่ช้ำไม่โทรม พร้อมใช้งานกันอีกหนึ่งคันนะครับถ้าเกิดเราดูไว้เป็นตัวเลือกของทางป้ายแดงด้วยแต่คราวนี้คุณลูกค้าจะได้ราคาที่มันซอฟต์ลงมาและก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเนี่ยอันขอแนะนำ 2.4 คันนี้นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสีด้านข้างครับสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะแล้วก็ตัวล้อใส่เป็น CE 28นะครับหน้า9ครึ่งรัดด้วยยาง 265 40 R18 เป็นตัวยางปี 2022 ข้างหน้านี่ประมาณ4นิ้วสอดนะครับส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างแล้วก็มีโลโก้ให้รักนะครับคิ้วกันศาสตร์มีให้แล้วเรียบร้อยความสูงตู้2 เมตร 10พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มพาณิชย์ให้กับผู้ลูกค้าแล้ว เป็นที่ด้วยกันนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวซ่องในข้างประตูกันบ้างในส่วนของตัว body ด้านหน้าเราก็เช็คกันไปแล้วนะฮะคราวนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างแล้วว่ารถเคยโดนชนด้านซ้าย ด้านขวามาหรือไม่นะครับดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะ กลมคมเห็น และชัดเจน สีเดิมนะครับน็อตซ่องในข้างประตูครับต้องไม่มีรอยแกะขยับขันไข นะครับต้องเป็นตัวน็อตเดิมน็อตต้องไม่เบี้ยวน็อตต้องไม่ผิดรูปต้องไม่มีรอยสีถลอกเดิมๆแห้งๆเลยครับ สำหรับอย่างบางคันเนี่ยจริงๆอ่านเคยเจอนะน็อตมันเป็นตัวน็อตเดิมก็จริงแต่สำหรับในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะมีเป็นตัวโคลนหรือว่าอาจจะเปื้อนนู่นเปื้อนนั่นเปื้อนนี่บ้างอันนี้เราก็ต้องลองเอาผ้าเปียกเนี่ยลูบดูด้วยนะครับในบางกรณีถ้าเกิดเราเห็นไว้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมมันถึงมีรอยเป็นแบบนี้วะลองมาเช็คดูก่อนนะฮะบางทีอาจจะมีตัวเปื้อนบ้างนะครับอย่างเช่นพวกแบบฝุ่นหรือว่าคราบเปื้อนนู่นนั่นเปื้อนนั่นนี่อะไรประมาณนี้มันมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับสำหรับตัวล้อหลังก็จะเป็นตัวแม็กลายเดียวกันนะครับแล้วก็ยาง265 40 R18 เหมือนกันข้างหลังนี่เราก็จะใส่เป็นตัวกล่องโหลดไว้ให้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ ฝาท้ายเดิม รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไฟเบรกตัว3ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED กันชนท้ายมีมาให้ที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวทะเบียนภาคเหนือ แต่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนมาเป็นตัวกรุงเทพให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยและเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ย 2.4 ที่เป็นสีขาวตัวปี 20 คันนี้จะมีเฉพาะทะเบียน ลำนี้ลำเดียวเท่านั้นในอนาคตมีเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ในอาทิตย์หน้ามีเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ในเดือนหน้ามีเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถภายในเดือนหน้าหรือว่าภายในเดือนเมษายนนี้รีบได้รีบเอาไปเลยเดี๋ยวมีโปรให้ช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาฟังกันอีกทีหนึ่งเราเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับด้านในห้องโดยสารนะครับก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้3จุดนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็ก และก็เครื่องเล่นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นตัวรถกระบะตอนเดียวในอีกเกรดหนึ่งที่ มีฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างที่จะดีนะครับนั่นคือจะเป็นตัวจอแบบทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay และก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB ก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบปรับมือหมุนครับและก็ตัวเกียร์เป็นแบบ6 สปีดนะฮะกุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบรีโมทนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสำหรับตัวเบาะครับ เบาะหนังสีดำ60 ต่อ 40 ส่วนใหญ่นะตรงนี้เนี่ยความแตกต่างระหว่างตัวเกียร์ออโต้กับที่เป็นแบบตัวเกียร์กระปุกนั่นก็คือในเรื่องของตัวเบาะด้วยถ้าเกิดสับตัวโฉม Entry นี่ถามว่ามีเกียร์ออโต้ไหมมีมันก็จะเป็นเบาะแบบ50 ต่อ 50 ถ้าเกิดมีตัวรถที่เป็นแบบเกียร์ออโต้เข้ามาเดี๋ยวค่อยมาเอามารีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือตัวรถอีกรุ่นหนึ่งครับที่อ่านต้องบอกเลยว่า ถามหาโพยอ่ะถ้าเกิดความต้องการในตลาดหรือว่าสำหรับคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมที่ติดตามทางร้านเราเนี่ย จะมี 1.9 และก็ 2.4 เนี่ยณช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยหรือว่าในช่วงอาทิตย์สุดท้ายก่อนหมดเมษายนเนี่ยคนหากันเยอะมาก ซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เลยเดี๋ยวมีสิทธิพิเศษดีๆมอบให้ถ้าเกิดดูคลิปใน YouTube นี้มา เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้กันดีกว่าไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับพี่ๆทุกท่านครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อ่านต้องขอฝากไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นน่าใช้นะฮะพูดแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวสีขาวเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วฮะวิ่งได้กับทุกบริษัทและถ้าเกิดบางที่อาจจะมีการกำหนดอายุของตัวรถตัวนี้ปี 2020 ครับเพราะนั้นไม่มีข้อกังวลใดๆทั้งสิ้น ที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับการจัดไฟแนนซ์แล้วอาชีพรายได้เครดิต ตรงนี้แหละคือจุดที่สำคัญที่เราต้องมาโฟกัสกันก่อน รถมีให้กับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของกันพร้อมนะครับ สำหรับในเรื่องตัวราคาเนี่ยปี 20 คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 539,000 บาท อันย้ำนะครับ 539,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับในช่วงเดือนเมษายนนี้ครับอันมีเงินกลับบ้านให้ 5,000 ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่ม และก็มีน้ำมันเต็มถังให้ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ตามที่เราสะดวกในการติดต่อได้มากที่สุด ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่แล้วมีคันไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ